โอเคครับทุกคน วันนี้นะฮะเราก็จะมาอยู่ในเกม Satisfactory นะฮะ อยู่ในช่วง Early Access วันนี้เราก็จะมาเล่นกันใหม่ ก็คือผมก็เคยเล่นไปละ เออก็เวลาที่เล่นทั้งหมดก็น่าจะเห็นนะว่าผมติดขนาดไหน เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ผมก็จะในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ในนี้มันก็เป็นแบบเล่นมานานแล้วอะแล้วมันก็นั่นแหละมันโหดแล้วก็แต่มันก็ยังโหดไม่สุดหรอกเพราะว่าเล่นคนเดียวแล้วมันเหนื่อยนะฮะ อ่า เกมก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ยแหลกแหลกโหลดโหลดแบบอ่า มันก็จะแบบ Factory อ่ะ เออ ก็ตามชื่อเกมอ่ะ อ่า ก็ประมาณนี้ สร้างของสร้างอะไร เออ กดปุ่มอะไรลืมหมดละ กด กดอันนี้เริ่มเกมใหม่เลย ผมอยากได้โลกที่ไม่ใช่อันแรกละ อันแรกผมเล่นไปเมื่อเมื่อกี้ไง อ่า โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก แล้วก็ คือข้าม tutorial คือ คือข้าม คือข้าม tutorial อ่ะ มัน คือมันเริ่มตรงไหนไม่ไม่รู้อ่ะ ขวาล่างยังมีบอกอยู่ กด Q สร้างของ กด F ทำลาย กด B เปิดไฟ อ่า ก็คือตอนนี้เราต้องหาที่สร้างยานแม่เราก่อน ก็คือมันให้สร้าง มันให้เราสร้างฮับฮับ อ่า แต่ก่อนอื่นเราวิ่งก่อน ตัวเรา อ๋อ มันเอามาให้เลยเหรอ โอ้ ตอนผมเล่น tutorial โคตรนรกเลย craft เองทำอะไรเองหมดเลย คือมันมีสแกนได้ไหมกด V เราต้องอยู่ใกล้ๆกับแร่เหล็ก อ่า ร้อยเก้า เอาบนภูเขาดีกว่า สองร้อยเมตร แล้วนะ ไม่แร่เหล็กก็ต้องมีแร่ทองแดง อ่า อ๋อ อยู่ใกล้ๆกัน ไปตรงแร่เหล็กตรงนี้แหละ แป๊บนะ เหล็กคือตรงนี้ อ่า เนี่ย แล้วมันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดที่เราต้อง อาวุธอ่ะ ถืออาวุธดิ อุ้ยอุ้ยไอไอไอตัวนี้มันตัวยิง นี่ไง นี่ไง โอ้ยเจ็บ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  เฮ้ย ต่อยได้แหละ มันอัปเดตใหม่แน่เลย ผมไม่ได้เล่นนาน สวย นี่ไง กระเทาะแร่ กระเทาะแร่ เอาฮับตั้งไว้แถวๆนี้ดีกว่า หมุนได้ ตรงนี้คือด้านหน้า อ่า ตั้งไว้ประมาณ นี่ อ่า นี่คือกล่อง นี่คือที่อัพ tier นี่คือที่ craft เอ้ย เอ้ย อะไรอะ อ๋อ hub ของเรา มันจะประกอบร่างกัน อืม เพราะฉะนั้นมันให้ที่เรา ไอ้นี่มาเต็มเลย มันเป็นที่ขุดแร่นะฮะ เราต้องเอามาตั้งไว้ตรงนี้ เพราะว่าเรามีแล้ว นี่ไง เอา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 เก็บ เก็บ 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 เก็บอเล็ก กด F เก็บได้ไหมต้องหยุดก่อนเหรอ ครับได้เว้ย สร้างได้เลยเนี่ย โอ้โห เออ ออกทางนี้ ปึ๊บ อ่า แต่อันนี้ต้องการไฟฟ้า เราจะไปทางนี้เหรอ เก็บของก่อน ทางนี้ว่างอยู่ สร้างได้ แต่ใบไม้มันเยอะ เก็บก่อน เก็บก่อน อ่า คือเราสร้างที่ผลิตไฟฟ้าได้เลยไหม มันเป็นมวล มันเป็นชีวมวลอะ แต่ก็ได้แหละ ตั้งไว้แถวๆจุดเกิดเรา สักสองอัน ทองแดงไม่ ลวดทองแดงไม่พอ นี่ชีวมวล แต่เหมือนเราจะขาบได้ ให้มันเป็นชีวมวลแบบกินไฟมากขึ้น โอเค แล้วเราก็ไปใส่ แล้วก็เราต้องทำเสาไฟฟ้า กดเลขหนึ่ง แล้วกดเลขสอง ตั้ง แล้วก็เอาไฟฟ้าเชื่อม อ่า เพื่อทำงาน แล้วเหมือนเรา อันนี้มันคือแร่ดิบใช่ไหม เราต้องเอาไปในเครื่องหลอม ตั้งประมาณนี้เลย นี่ แล้วเราก็ต้อง ที่ลำเลียง ใส่เครื่องหลอม ทำเครื่องหลอมสองอันเลย อ๋อ ชำนาญ ชำนาญ เริ่มจำได้ไง นี่ โหด เราต้องเลือกก่อน เราเลือกเหล็ก เราจะทำงาน นี่ เหล็กมาละ เออ เรามีเครื่องขุดเจาะ ลองสร้างสองอันนี้กัน สองอันนี้สำ สำคัญมาก เราปฏิบัติการกับห้องประดิษฐ์ ห้องประดิษฐ์ตั้งไว้บนนี้ หมุน หมุน อ่า เราก็เอาของเก็บไว้ก่อน ในตู้คอนเทนเนอร์ แต่ตู้มันเข้าได้ทางเดียว เลยไม่ค่อยดี ต้องสร้างไว้สองตู้ ต่อกันเลย อันนี้ข้างล่าง อันนี้ข้างบน เกมเกมก็คร่าวๆประมาณนี้ก็สร้างของทำ Factory ขุด ขุดเหล็ก ขุดถ่านขุดหินขุดอลูมิเนียมขุดแร่ไทเทเนียมขุดทองแดงขุดถ่าน ขุดน้ำมันอืมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุก ตัวนี้มีที่คราฟให้เลยไหมเครื่องผลิตเนี่ย นี่เลย ผลิต ผลิต นี่ไงต้องผลิตของแล้วจังหวะนี้ ทองแดงหมดลืมไปเรายังไม่ได้ไปเอาทองแดงเลยกด V สแกน แร่ทองแดง ตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ไม่ไกลมากตรงนี้ โอ้มีตัวไอ้นั่นอยู่ด้วย โอ้ยแผ่นเหล็กไปพอขาดสองอัน ก่อนอื่นนะขอสู้กับไอ้นี่ก่อน โอ้ยเลือดหมด นี่ไงนี่ไงแดงเหรอ นี่ไง ต้องกลับไปทำแผ่นเหล็กไอ้ตัวนี้มันทำได้ไหม อ่าทำได้ต้องทำอันนี้ก่อน ได้ยังอ๋อมันติดไอ้นี่ก็งงต้องกระเทาะก่อนหันหน้าไปทางนี้ ส่ง แผ่นเหล็กหมด นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องมีเครื่องแปรรูป อัตโนมัติ ทองแดงเราหมดเนี่ยว่ะ ขุดดิ เอาเอาเครื่องเหล็กขุดได้ไหม วาง เออขุดไปก่อน แล้วก็เราต้องเชื่อมสายไฟทองแดงหมดรอ เออเอาต่อระบบอันนี้ก่อนแล้วกัน มันไกลอะดิ บ้านอยู่นู่น เนี่ยแผ่นเหล็กไม่พอ อ่า พอยัง ติดอะไรอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ไอ้นี่น่าจะขุดได้แล้วมั้ง เดี๋ยวพาของทั้งหมดไปที่บ้านแล้วเดี๋ยว อ่าแล้วก็สร้างให้ไกลที่สุดอะได้เท่าไหร่ สร้างตรงนี้เลย แล้วเอาไว้นู่น แล้วก็ทางสายพานเราต้องรู้ว่าแท่งเหล็กเราไม่พอ แผ่นเหล็กก็ไม่พอไปขาเพิ่มก่อนแรกๆลองเก็บพวกนี้น่ารำคาญต้องมันเป็น ที่กำเนิดพลังงานชีวมวลถ้าผมไม่ได้ใหม่เนี่ยผมต้องทำเงี้ยแล้วก็หาอะไรก็ได้มาทับปุ่ม Space Bar เพื่อให้มันคราฟต่อเรื่อยๆอืม ไปเลย นี่ทะลุลงไปได้เลยไหม เหล็กแผ่นหมด ขอบคุณ แล้วก็ทำเครื่องหลอมไปตรงนี้ ทำไมอันนี้ไม่ทำงาน ทำเหล็กแผ่น กับเหล็กเส้นอย่างละอัน อ่า อันนี้พลังงานจะหมดยัง ยังยังเหลืออีกเยอะ นั้นอันนี้มาไว้ตรงนี้ด้วย ไม่ต้องดิ นี่ ปึ๊บ เข้าได้ไหม ชันเกินไป Jesus ชันเกินไปอ่ะ นี่ มาไว้ตรงนี้ เครื่องหลอม อ่า แล้วก็เชื่อมไฟ ปึ๊บ หลอมทองแดงนะครับ แล้วก็ ที่เก็บของก็เอาไว้ตรง ตรงนี้ อ่า ต่อมาเหล็กแผ่นหมด ขอโทษ ลืม อืม เออ ครับเองดีกว่า โอ้ย อ่า น่าจะพอละ อันนี้นี่ไงมาแล้ว แร่ทองทองแดง โอเค ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ระหว่างของเราก็ ทำมาอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีผู้มีประสบการณ์ สามสิบสาม ชั่วโมงในการเล่นเกมนี้มาแล้ว มีประสบการณ์ไหมล่ะ ฟิลขาด โถเอ้ย เราต้องใช้เส้นลวด เส้นลวดมียัง น่าจะมีแล้ว ยี่สิบห้า อัน เหล็กแผ่นกับเหล็กเส้น เหล็กเส้นมันก็น่าจะทำสักนิดหนึ่งอะนะ ลองดูดิ นี่เหล็กแผ่น เหล็กเส้น พอยัง พอละ โอเค เอาไว้ข้างๆกัน บนนี้แหละ เชื่อมสายไฟหากัน เอาตั้งไว้บนนู้นได้ไหม เออ เท่ดี ก็เชื่อมสายไฟ แล้วเราก็ต้องคราฟพลังงานชีวมวลไป อันนี้มีอยู่แล้ว ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ใส่ไป ร้อยห้าสิบ เปิด สวย โอเค ตอนนี้ Factory ของเราก็ วางไว้อย่างยุ่งเหยิง แต่เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไป มันอาจจะดูดีๆขึ้น อืม เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น อ๋อ เคยเห็นนี่ว่ะ ถ้าเราไปทุบหรือไปใกล้มันจะมีตัวที่บินได้ออกมา อยากลองไหม ไปอาวุธ นี่ไง โอ้ shit มันทำ damage ด้วย อ๋อ โอ้โห นี่ไงต่อย ตัวนี่ไง เรียบร้อย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อ่า นี่เหมือนปืนเลย